จำได้ไหมว่าเตะได้จำนวนมากสุดประมาณกี่ครั้งอะคุณมินโฮ
아, 기억 안 납니다.
จำไม่ได้ฮะ
옛날에는 잘했어요.
แต่ก่อนเก่งอยู่ฮะ
옛날에는 뭐 계속 할 수 있을 정도로 잘했던 것 같은데.
แต่ก่อนนี่คือเดาะได้เรื่อยๆเลยฮะ
โอเค นี่ไงเขาเรียกว่าเล่นกันมาตั้งแต่เด็กกันนะครับ และตอนนี้ผู้โชคดีของเรามาแล้วครับ3ท่าน ขอเชิญเลย ขอเชิญด้านหน้านี้ก่อน เชิญด้านหน้าก่อนนะครับ โอเคสำหรับ3ท่านนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนิดนึงก่อนดีกว่านะครับอ่ะขยับมาด้านนี้หน่อย ขยับมาด้านนี้หน่อยนะครับ ไม่มีใครอยากขยับมาหาผมเลยเหรอครับ What's your name?
My name is Wong Mai from Lamina, Vietnam.
วงไม้ วงไม้โอเค คุณวงไม้ from เวียดนามครับ
Xin chào
วงไม้วงไม้
กล้องไมค์
แล้วคนต่อไปครับ
กุ้งกิ้งค่ะจากไทยค่ะ
กุ้งกิ้งครับผม แล้วท่านที่3ครับ
แพรวค่ะ
แพรว
그래요, 그래요.
โอเค เราจะเล่นเกมดอดลูกขนไก่เนี่ย โดยไม่มีเวลาจำกัดนะครับ3คนผมจะให้ดอกพร้อมกันนะครับ ใครที่ทำจำนวนครั้งได้มากที่สุด จะได้อยู่ดอกต่อกับคุณมินโฮ ส่วนอีก2คนที่ดอกไม่ได้เรื่องนะครับ ไปไหนครับไป หยอกเล่นหยอกเล่น เดี๋ยวแจกอุปกรณ์ก่อน นี่นะครับ
아니, 제기차기를 해본 적이 있으신가요? 세 분 혹시?
ทั้งสามท่านเคยเล่นไหมฮะเตะขนไก่เนี่ยฮะ
โอเค ก็
혹시 모르니까 이거 스트레칭 좀 하세요.
คือยืดเส้นยืดสายก่อนดีไหมฮะ
จะ
이렇게 해서 이렇게 차는 거거든요. 이렇게.
คือดอกแบบนี้ฮะ
ครับ ได้ you can change leg you can change leg คุณมินโฮแล้วเขาถามว่าสามารถแบบใช้พักอกให้หัวใช้ไหล่อย่างนี้ได้ไหมฮะ หรือว่าต้องใช้แค่เท้าอย่างเดียว
아, 발만 해야 되거든요.발 만.
ต้องเป็นเท้า
ต้องเป็นเท้า
โอลี่ฮะ
just foot โอเค โอเค ทุก อ่ะ มี <laughs> Have you tried before? โอเค ก็คิดว่าไม่น่าจะเคยนะครับ มีทักษะด้านการเดาะบอลอะไรมาก่อนไหม
กีฬาติดศูนย์ค่ะ
โอเคนะครับ กุ้งกิ้งบอกว่าไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะครับ แต่วันนี้เราเต็มที่เนาะ
ค่ะ
แล้วแพรวล่ะครับ เคยมีโอกาสได้เตะหรือได้เดาะอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่ได้เลยค่ะ
เรียกว่าเราได้นักกีฬาดีๆมา3ท่านเลยนะครับบนเวทีนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นถือว่าฝีมือเท่ากัน เดี๋ยวขอเชิญมาด้านหน้าเอาที่กว้างๆดีกว่า จัดที่เลยตรงนี้ เดี๋ยวให้คุณมีนโฮนะครับให้สัญญาณเริ่ม และเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละคนนะครับ ใครดอดได้จำนวนครั้งมากที่สุด จะได้มาเข้ารอบชิงเจอกับคุณมินโฮ
파이팅!
สู้ๆ
โอเคสู้ๆนะ
수수!
ทุกคนจัดที่ก่อนเดี๋ยวโดนกันเรายืนกองกว้างๆหน่อย ตรงนี้นิดนึงนะครับคุณแพรวหาที่นะหาที่นะ เดาะดีๆแพรวแพรวอย่าเดาะล่องหงายตกเวทีนะ คุณมินโฮระวังตกเวทีนะครับโอเค ฝากดูแลคุณแพรวนิดนึงนะคุณมินโฮ
네. 아, 네네. 자, 해볼게요.
ครับนับแล้วนะครับ
โอเค
하나, 둘, 셋, 스타트.
โทษนะฮะได้ครั้งเดียวกับทุกคนเลยให้ คุณมินโฮฮะเนื่องจากว่านักกีฬาเราอาจจะยังไม่ได้วอร์มนะครับผมขออีกครั้งได้ไหมฮะ
네네. 다시 한 번 할게요.다시 한 번, 다시 한 번.
โอเค นะครับ
อีกรอบอีกรอบ
ผมถือว่า second chance โอเค everyone second chance
자, 하나, 둘, 셋, 스타트!
ไอ้ <coughs> ก็ยังได้คนละครั้งนะครับ third time lucky ไง third time lucky ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
네.
ก็คือตรงนี้เนี่ยใครดอดได้อีกครั้งเนี่ยผมว่าเข้ารอบเลยนะ ขอให้ได้เกินหนึ่งอ่ะ
두 번을 하면 기적입니다. 제가 봤을 때.
ผมดูแล้วว่าถ้าได้สองครั้งคือเรื่องอัศจรรย์ฮะ
คุณมิโนถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยครับ
자, 하나, 둘, 셋, 스타트! 두 번 차신 것 같은데, 두 번?
เหมือนว่าได้สองครั้ง
ได้ คุณได้สองครั้งเหรอเอ้าเพราะฉะนั้นคนนี้ชนะไป อ่ะไม่เป็นไรถือว่าร่วมสนุกกันเดี๋ยวคุณมินโฮช่วยส่งน้องๆสองท่านนี้ลงไปพักด้านล่างได้ไหมครับ
네네. 아, 네. 제기 저한테 주시고.아, 감사합니 다.
เอามาให้ผมฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ 바이바이. 바이바이.
ก็จริงอย่างที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเล่นกีฬาอะไรเลยนะครับ
한 번 더 하셔야 될 거예요.
สงสัยต้องเล่นอีกรอบฮะ
ใช่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องเล่นกับคุณมินโฮเนาะนะครับและเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้กี่ครั้งกัน โอเคเหรอให้คุณดอกอ่ะโอเคไม่ใช่คนไทยนี่หว่า
네.
<coughs> โอเคโอเค again please โอเค again again โอเค you vs Mr. Min Ho โอเค you first โอเค she first
예, 예.
โอเคอยากเปลี่ยนสีไหมครับ you want to change the color second chance ask him
오케이, 오케이.
โอเคโอเค
두 번 찬 거를 합산해가지고 할게요.
ให้สองครั้ง
ให้สองครั้งแล้วรวมกันด้วยฮะ
โอ้โหสองครั้งรวมกันท่านคิดว่าได้กี่ครั้งครับสองครั้งอ่ะผมทำนายเลยนะอ่ะโอเค you ready โอเคคุณมินโฮให้สัญญาณครับ
파이팅! 하나, 둘, 셋, 스타트!
ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งตอนนี้หนึ่งครั้งไปแล้วนะครับโอเค second chance
자, 하나, 둘, 셋, 스타트!
one ผิดจากที่ผมพูดไหมไม่ผิดได้สองครั้งโอเคปรบมือนะครับผมอ่ะ
네.
โอเค please stand here โอเค this your okay this your turn
네. 전 세 번만 차면 되 겠죠?
you want to change the color
아, 이걸로 하겠습니다.
โอเค
ผมต่อสามครั้งก็คือชนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคุณมินโฮอยากได้ second chance ไหมครับ
네.
아니요, 괜찮습니다.
ไม่เป็นไรครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่ทุกคนได้ตอบกันไปครั้งแรกว่าข้อนี้จะได้กี่คะแนนคือจำนวนครั้งที่คุณมินโฮเดาะนี่แหละ คุณเขียนกันไปกี่ครั้ง คุณมินโฮพร้อมไหมครับ
자, 하나, 둘, 셋, 스타트!
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสองครั้ง
두 번만 차면 되죠, 뭐. Same, same.
Same same ไงฮะ
เท่ากันเฉยเอาปรบมือให้คุณมินโฮหน่อยแล้ว
Same, same.
โอเค ไม่มีอะไร จริงๆ เกมนี้อยากจะให้ใช้เวลากับคุณมินโฮเท่านั้นเองนะครับ Are you happy?
Oh, so happy.
아.
You want to say something to Mr. Minho?
I wish all the best to you and hope that you will follow the actor so that we can see more. We can see you more on screen. Yeah.
Thank you very much ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Thank you. 감사합 니다. Thank you.
ผมขอสรุปให้นะครับสำหรับเกมนี้คุณมินโฮ
아, 네.
drop ไปทั้งหมด 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับมีนอสทั้ง 3 ท่านเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับอ่ะผมไม่รู้ว่าจะมีใครทายเลข 2 มาหรือเปล่าในเกมแรกนี้ เราไปดูผลคะแนนตอนนี้กันครับ ไปดูฮะ คุณมินโฮเชิญครับเออ